ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แม่นี่แม่พี่ซันซูมไปที่แม่ก่อนแป๊บนึง แม่อย่ายิ้มดิไม่ได้ให้เก๊กเข้าแต่เนี่ยไลฟ์มาทันที
แม่แบบ
เนี่ย
ดุอ่ะ
แม่เนี่ย
ขาวีน่ะ
เฮ้ยแม่อย่าขำดิไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไลฟ์ตลก
ขาวีน่ะ
นี่แม่ต้องนี่ด้วย
ตบโต๊ะเหรอ
เอ้ย แม่ตบโต๊ะเบาๆแล้วแม่ แป๊บนึงแม่ต้องตบโต๊ะเบาแล้วให้แม่ซ้อมบทก่อนแม่ตบโต๊ะเบาแล้วเมื่อไหร่ส้มตำฉันจะเสร็จ
รอนานแล้วนะ
5 4 3 2
เมื่อไหร่ส้มตำนี่จะเสร็จแล้วเนี่ยที่รอนานมากๆเนี่ย
แม่เกินบทเกินบท
<laughs>
Again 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 เดี๋ยว5 4 3 2ปุ๊บแม่กินไปก่อนสอนแล้วครับพูดเลยเมื่อไหร่ส้มตำอีกจานฉันจะเสร็จอันนี้เป็นคนทำงานที่เหนื่อยมาก5 4 3 2 action
เมื่อไหร่ส้มตำอีกจานนึงมันจะเสร็จสักทีเนี่ย
รอไม่ไหวแล้วนะ
รอไม่ไหวแล้วนะชักช้า หิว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 
แม่แป๊บนึงแม่เป็นป้าขายส้มตำไม่ได้เป็นปอบหิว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 
แม่ลองทำ
โอ๊ย mom acting not good แม่สองหิวพอหิวเยอะเกินอ่ะมันเหมือนหิวหิวหิวปอบแบบปอบหิวอ่ะโอเค you นี่ very good
Maybe 저도 엄마였으면은 저 똑같이 할 것 같아요.
ถ้าเกิดว่ากามินเล่นบทเดียวกับแม่น่าจะเหมือนกัน
หิวหิว
มา again 5 4 3 2 action
เมื่อไหร่ส้มตำอีกจานนึงมันจะเสร็จสักทีเนี่ย ฉันรอนานแล้วนะ หิวหิวหิว
นี่คือปอบที่ยังมีอยู่ โอ้ยหิวหิว
หยิบ
너무 귀여워서
อุ้ยอยาก
เรื่องมันเปลี่ยนอ่ะ
ทำยังไงดีวะเนี่ย
เมื่อกี้แม่จะเป็นนางร้ายไม่ใช่เหรอ
แม่หิว แต่มือไม่มา ได้ไหม
มือไม่มา
มือไม่มาแม่อ่ะมือไม่มา อย่าไปซ้อมมือ อ่ะรู้แล้วแม่จับแค่ช้อนส้อมไว้อ่ะแล้วนี่ระหว่างเราร้านอาหารอ้าวเฮ้ยไปไหนล่ะนี่นี่จะใช้ที่ร้านส้มตำเรามีนักร้องยืนร้องเพลงดนตรีไม่ต้องเนี่ย
식당에서 가수
ยังไม่ action งงนะอ่ะอย่าลืมส้ม
น้องแน็กแป๊บนึงตอนนี้มี flash sale นะคะเพื่อนๆรีบกดนะ
อ่ะละครที่กูสร้างมาสร้างแม่งมา flash sale ก่อน
flash sale ก่อนนะคะ
ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงทุกคนซ้อมบทก่อน flash sale กดเลย
กดเลยค่ะ ราคาดีตอนนี้กดเลยนะคะ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เหลือแค่3กดเหลือแค่ 99 บาท
ตอนนี้ chance time to go
3 ขวด
3ขวดเก้าเอ้ยจริง3ขวด99บาททุกคน very ถูกมากมาก chance time ตอนนี้ chance time ซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
6ขวดจาก 210 เหลือแค่ 185 บาทนะคะ
ว้าว
ว้าวเข้าใจเหรอ
No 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 ตอนนี้ sale time.
Yeah, very good.
Yes.
อืม very ถูกมาก
Yeah.
มาพร้อมอยู่เป็นแม่ค้าที่แบบ very sad and in restaurant have นักร้อง number one.
Yes, number one.
Superstar and คนหิวข้าวอยู่ตรงนี้
คือออมชมร้องได้ยังไง
아니 잠깐만
เอายังเอายัง
ยังดิใจเย็นดิอย่าเพิ่งยังไม่ action เลย
집중해볼게요.
จะลองตั้ง
집중할 수 있는 환경은 아니지만 집중해보겠습니다.
อันนี้จบเกิน
ตั้งใจ
ชิดนิดหน่อย
ตั้งสมาธิ
อย่าตกอย่าตกนะ
ใช่นะ
Yeah.
อ่ะใครอย่าขำนะแม่เป็นคนหิวข้าวนะ5 4 3 2
เมื่อไหร่ส้มตำอีกจานจะเสร็จสักทีคะเนี่ยแม่ค้าคนสวยทำอะไรอยู่
หิวตอนนี้ how many time coming late?
ตอนนี้กามินใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วนะคะ
ใช้เวลานานครึ่งชั่วโมงแล้ว เร็วเร็วหิวหิวมาก
Sorry, coming almost, sorry.
โอ๊ยมาฮะเป็นไรอะไรเนี่ย
อย่าเธอไม่ใช่คนใจดีเธอไม่ใช่คนใจดี
แม่เขาแกล้งล้ม
เออแม่เข้าใกล้อีกเข้าใกล้อีกเข้าตรงนู้นแม่แม่แม่กล้องมีแค่ตรงนี้เออยืนแค่ตรงนี้
ลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ลุกขึ้น
แกล้งล้ม
ลุกขึ้นลุกขึ้น
I free I 무료로 드릴게요.
เดี๋ยวให้ฟรีเลยนะคะเดี๋ยวทำให้ฟรี
อ่ะ
ฉันหิว
อ่ะแม่บอก
Sorry.
นานกว่านี้ฉันจะฟ้องเธอ
มากกว่านี้นะฉันจะฟ้องเธอ
เออ
เธอ
แม่โมโหกว่านี้
เร็วฉันรอ
แม่ทนไม่ไหวบอกตามเอง
빨리 하라고 하는데
เธอ
너무
ช้ามาก
늦으니까 내가 할 거야.
ฉันจะตำเอง
อ่ะไปไปไปรอนู่นไปสลับกันเออตาม
สลับบท
สลับบทแล้วอ่ะนักร้องร้องดิ
นี่ฉันมาตำเองเนี่ยเห็นไหมรอไม่ไหวแล้ว
อ่ะมีหิวหิว
หิวไม่ไหวแล้ว
Late.
รอนานแล้ว
หิวมากๆหิว
รอนานแล้ว
รอแล้ว
รอนานแล้วค่ะ
รอนานแล้วค่ะ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
อาหารจะมา
รอเดี๋ยวนะคะ
아니 아니 잠깐만 잠깐만 아니 what sound?
ค่ะ
Take me somewhere new.
Very เพราะ
อ่ะแล้วยกเวทีเขาคนเดียวเลย ยกแค่คนเดียวเลย ต่อเอาให้อยู่ตามให้ลูกแม่ร้องเพลงก่อน
ใครบอกว่าป้าติงขี้อายอะ
แม่ดูแม่ดูไว้ นี่คือสิ่งที่แม่กำเนิดมา ดูไว้ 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 อย่าขำแม่ ลูกแม่ตั้งใจร้องเพลง
ทุกคน
ติงสู้เขา
ดู แม่ทำหน้าแบบภูมิใจในผลงานตัวเองอ่ะ
แม่ดูไว้
ภูมิใจทุกคน선물이 너무 잘했어. เดี๋ยวเรานึกเพลงก่อน
อ่านึกถึงเพลง
เพลงด้วยเพลงที่สองค่ะ
แม่ดูไว้
ขยันร้องด้วย
โอ้โหก็ร้องเก่งนะเนี่ย
นี่คือการที่แม่ชมลูกโดยที่ไม่คิดใดๆทั้งสิ้นเขาร้องเก่งนะเนี่ยอ่ะ
แม่ยืนกำหมัดแน่นเลยอ่ะ ดูแม่ดิ
ไม่กำไม่กำ
Oh baby, it's your love, is it good to be true? Baby, but your love is good to be
โอเค วันนี้ซ้อมมาแค่นี้
อ่ะลงไปตูนขึ้นมา เอลซ่ามา มา แกอย่ายอมแพ้ขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมาเลยไม่ต้องเลือก
ไม่เป็น
ร้องร้องไป
ไม่เอาเพลง
เนี่ยไม่มีเนื้อเพลงร้องนี่คือการประกวดคุณจะมาถือเนื้อเพลงได้ไงตูนไป
ไปต้นหนึ่งสองสาม
ร้องเพลงอะไร
ร้องไปเลยไอเพลงเอลซ่าเนี่ยแม่ก็ดูอยู่เร็ว
เอลซ่า
ก็ไอเพลงวันนั้นเลยนะอะไรป้าแตงบอกไป อย่าไปไม่มีเวลาดูเนื้อต้องร้องเลยแอเรียล ร้องเลยเอออะไรก็ไปดูเปิดแล้วเออเดี๋ยวร้องสดไปเลยโชว์เลยนี่คือการส่งพลังเสียงใหม่อ่ะไป
อ่ะไปหนึ่ง
ไม่ร้องเลยอ่ะ
ไม่ออก
ไม่ได้นึกถือให้มาเออร้องเลย
เออขอเดือก่อน
ไม่ได้ไม่ได้มันน้ำมันน้ำอยู่ตรงนี้มันขอได้ไม่ได้ร้องเลย ป้าแตงร้องเดลิโก้แกต้องจำเมโลดี้ได้หน่อย
มาร้องเร็ว S no slow
เออไป
ไม่ใช่ เพลงแอเรียลต้น
ไม่จำไม่ได้จริง
เอาไป
เออเอาป้าแตงมาก่อน
จำไม่ได้
แดนเซอร์
ช็อต feel นี้ไม่ได้นะ
ใครทำอะไรเราก็ชวนเขาไป ชวนทำเอาเต้นดิทำแล้วก็ชวนเต้นลำใครมีปัญญาก็ออกมาร้องนำโชว์วีรกรรมก็ด้วยการทำเสียง ลุงก็กลัวเจ็บคอ แกเลยไปซื้อยายายก็มากับตา มากันอยังพร้อมเพรียงส่วนช่วยกันออกเสียง เพียงแต่เราร้องไปว่าชาลาลาชาลาลาพร้อมเมื่อไรก็ร้อง
ชาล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 า
พร้อมเมื่อไรก็ร้อง ชาลาลาพร้อมเมื่อไรก็ร้อง
ชาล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 า
พร้อมเมื่อไรก็ร้องชาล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 าพร้อมเมื่อไรก็ร้อง
ไป
ทำอะไรกันล่ะ ชาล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 าชวนกันไปบ้านครูบาน เออเป็นไงล่ะ เป็นไงแม่ดูภูมิใจในผลงานตัวเองมากเลยทุกคน ครอบครัวตัวฮอเอ้ยอย่าเพิ่ง แม่อย่าเพิ่งมาแต่งจะเล่า แม่
ผมเนี่ยไม่รู้จะห้ามไงแต่แม่เริ่มตบมือไปด้วย พูดก่อนพูดก่อน
แม่จำได้ป้าเมื่อตอนนั้นอยู่ม.4 อ่ะ ที่แตงต้องไปประกวดงานวันสุนทรภู่อ่ะ แล้วแตงอ่ะแต่ก่อนอ่ะเราไม่สามารถจะเปิดแอปอะไรดูได้เลยแบบเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่แม่สอนแตงร้องเพลงจำได้ปะ
จำได้
แล้วแตงไปร้องแตงได้ที่หนึ่งอ่ะแตงไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนนะ แต่ร้องได้ที่หนึ่งอ่ะ
เพลงอะไร
ทำหน้าไม่เชื่ออ่ะแม่ที่แม่ แตงเอาเนื้อมาให้แม่ดูอ่ะแล้วแม่ก็บอกว่าอ๋อแม่ร้องเป็นแล้วแม่สอนแตงร้องทีละท่อนอ่ะวันเดียวอีกวันไปร้องชนะเลย
เพลงอะไรอ่ะ
ถึง มวยดิน สิ้นฟ้า
ไอจะร้องสดกันตรงนี้เลย
มาแม่มา
ร้องมาแต่งร้องมา แม่แต่งร้อง
หนึ่งสองสาม
ถึงมวยดิน สิ้นฟ้า มหาสมุทร ไม่ สิ้นสุด ความรัก สมัครสมาน อยู่ใน ใต้ลา สุธาทานแล้วก็อะไรอีก
ขอ พบผ่านพิศวาส ไม่คลาดคลา
เอาแค่นี้
เป็นไง แม่ร้องเพลงทุกคน
ไอ้เบ้งร้องไห้นะครับผมซึ้งนะ อ่ะ ถือว่าสุดยอดนะครับผมถึงแกจะเก่งหน่อยนี่ถ้าไม่เก่งนี่ดีกว่านี้นะเนี่ย
จริง
ต้องอีกรอบนึง
จะเป็นลมแล้วหรือเปล่าเนี่ย
กำลังฟังอยู่
ไอแม่ร้องเพลงเพราะมากนะคะทุกคน
อะไรแกพร้อมแล้วเหรอ
แต่ว่าวันนี้ฉันจะร้องเพลงอื่นนะ
อ่ะไปขึ้นเวที มาขนาดนี้แล้ว
เขากำลังซึ้งกัน
เพลงเราเหมือนเดิมไม่เพลงซึ้งเหมือนเดิม
เพลงอะไรจับมือไว้แล้ว
ไปด้วยกันตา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 เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไปพลาดไป
อ๋ออันนี้เลยเหรอ
เออ
เป็นเพลงแบบ เขินจัง
ไม่ต้องเขินแล้วนี่คือเวทีนี้
ทีนี้เราก็แบบกินต่อนะ
แต่วันนี้ส่งไปปุ๊บต้องร้องเลย
เดี๋ยวซ้อม
ตลกตลก
ใช่ใช่นี่คือเวทีสาม
อันนี้เป็นเพลงแบบเพลงไทยเฮ้ยทำไมไมค์มันดัง
รอเต้นอยู่รอเต้น
แกก็พูดเบาๆสิมันก็เบา
ฮัลโหลค่ะ
เออ
ทุกคนเขินจัง
ไม่ต้องเขินแล้วผมว่าเขินตูแน่แม่ตอนเมื่อกี้
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ถ้าน้องเพียนก็
ทนฟังอดทนฟังแค่นั้นแหละ อดทนฟังกันนะคะทุกคน
ความสุขเป็นของตูนปล่อยให้ความทุกข์เป็นของพวกเรา ผู้ชม
มาตูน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 ร้องเพลง
หากรักครั้งนี้ไม่จริง
ไม่จริงแล้วแหละอย่างเงี้ย
ต่อไป
หากเธอทิ้งได้ลงคอ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ